มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผ่านนิวยอร์กไทม์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของอเมริกา รายงานบรรยากาศเวทีผ่าความจริงของประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมา โดยนายโทมัสฟุลเลอร์ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวประจำภูมิภาคเอเชียของนิวยอร์กไทม์ เขาเขียนเป็นบทวิเคราะห์ออกมาว่า
พรรคประชาธิปัตย์ได้ละทิ้งแนวทางในรัฐสภา จากที่เคยย้ำว่าจะยึดมั่นในระบบรัฐสภา และหันมาใช้วิธีปลุกระดมการประท้วงตามท้องถนนแทน โดยอ้างว่าเป็นการเลียนแบบอาหรับสปริง ซึ่งท่าทีดังกล่าวทำให้หลายคนประหลาดใจ เพราะที่ผ่านมาพรรคนี้มีภาพลักษณ์ที่เป็นพรรคที่มีความสุภาพไม่ก้าวร้าว และมีลักษณะเชิงปัญญาชน แต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นกลุ่มการเมืองที่พยายามจุดชนวนการประท้วงเพื่อต่อต้านรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังจากที่เมืองไทยห่างเหินจากบรรยากาศการปะทะกันตามท้องถนน ตั้งแต่เหตุการณ์การประท้วงเมื่อปี 53 สาเหตุสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์นำการประท้วงในครั้งนี้คือ แผนการผ่านร่างพรบนิรโทษกรรม และการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 ของพรรคเพื่อไทย แต่อีกสาเหตุหนึ่งคือความ
นายฟุลเลอร์เขาเขียนวิเคราะห์ว่า
รู้สึกไร้ซึ่งอำนาจของพรรคประชาธิปัตย์หลังพรรคนี้แพ้การเลือกตั้งเมื่อ 2 ปีก่อน จนปูทางให้กลุ่มการเมืองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาสู่อำนาจได้อีกครั้ง นอกจากนี้นายอภิสิทธิ์ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังนำพรรคของตัวเองไปสู่ความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด และหัวหน้าพรรคดีกรีระดับออกซฟอร์ดผู้นี้ยังถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถเข้าถึงประชาชนรากหญ้าได้ โดยเฉพาะประชาชนในเขตภาคอีสาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวนาและคนยากจน ฟูลเลอร์เขียนต่อนะคะว่า ในการชุมนุมเวทีผ่าความจริงเมื่อ 24 สิงหาคม มีแกนนำพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมากขึ้นเวทีปราศัย มีการใช้วาจาด่าทอนายกยิ่งลักษณ์อย่างหยาบคาย และมีการปลุกระดมให้โค่นล้มรัฐบาลด้วย ทั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้ปฏิเสธกระบวนการปรองดองของรัฐบาล และยังใช้วิธีก่อความปั่นป่วนมาใช้ในรัฐสภาเช่นกัน จนทำให้หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งถึงกับพาดหัวว่าอัปยศ อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดว่าผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถชุมนุมยืดเยื้อเพื่อโค่นล้มรัฐบาลได้ดังที่แกนนำต้องการหรือไม่ เพราะการชุมนุมระยะยาวในประเทศไทยเป็นเรื่องยากลำบาก ต้องเจอกับทั้งสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวหรือพายุฝน อีกทั้งผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมากเป็นคนชั้นกลาง ซึ่งผู้ประท้วงส่วนหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์ในข่าวว่า ถ้าหากลำบากมากก็คงดูทีวีอยู่ที่บ้านดีกว่า ทางโทมัสฟูลเลอร์เขียนคำสัมภาษณ์ของคุณอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะว่าคุณอลงกรณ์เนี่ยบอกว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับยุทธวิธีของพรรคประชาธิปัตย์ขณะนี้ มองว่าพรรคจะไม่มีทางชนะใจประชาชน ประชาธิปไตยแบบม็อบ เพราะจะมีแต่การสร้างความขัดแย้งไม่มีที่สิ้นสุด โดยมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรเร่งปฏิรูปตนเองจะดีกว่า เช่นใช้ระบบ primary คัดสรรผู้สมัครเลือกตั้งที่ประชาชนต้องการ และเน้นการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน ในขณะที่เศรษฐกิจของไทยและประเทศรอบข้างเริ่มส่อเค้าถดถอย
อันนี้เป็นความเห็นของฟุลเลอร์นะฮะจากนิวยอร์กไทม์ก็เป็นความเห็นของเขาก็ว่ากันไป